สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปไหว้พระซื้อของกินกันค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนมาถึงตลาดแล้วนะคะ ตลาดจะร่มรื่นมากเลยนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้เราหิวมากเลยค่ะ ต้องไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปไหว้พระ ให้ท้องอิ่มก่อนค่ะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยนะจ๊ะ หิวก่อน หิวข้าวต้องมากินข้าวก่อนแล้วค่อยไปซื้อของเมฆก๋วยเตี๋ยว
เอ้ยน้ำยาน้ำจีนกินน้ำจีนดีกว่านะ
เจ้าจะกินน้ำจีนสิ
เอาไปกินนี่ไปนั่งนะ จีน
เส้นเล็กชามหนึ่งขนมจีนจานหนึ่งค่ะ
คุณจินเอาน้ำยาหรือน้ำพริกคะ
น้ำยาป่า
มีน้ำยากะทิเอาพี่จ๋า
เอาน้ำยาที่เอา
ยากะทิ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหมอะคะ
นู่นก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
อ่ะแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กชามหนึ่งค่ะ นั่งไหนอะ
นั่งไหนกันเนี่ย
นั่งไกลจ้ะ
โอเค
เอาเส้นเล็กชามหนึ่ง
เอาน้ำตกหรือน้ำใสจ๊ะ
เอาน้ำตกค่ะ หมูอบโอ่ง
น้ำไหนบ้าง
มีน้ำเปล่าค่ะ
เอาน้ำเปล่า
หิวมากเลยค่ะ กินทุกอย่างเลยค่ะ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวหมดไปหนึ่งห่อแล้วนะคะ ทุกคน หมูก็น่าจะหมดไปเป็นขีดสองขีดแล้วมั้ง
หมูอบโอ่งค่ะ พี่จ๋า
ขนมจีน
น้ำจีนน้ำยากะทิ
ไม่พริกทอดค่ะคุณพี่จ๋า
ครับผม
มีพริกทอดด้วย ก๋วยเตี๋ยว
ได้บ้างไปไหวครับ
หึ
หรือยังไม่ไหวครับ
ศาลาเขียวนะคะ สุโกไข่มีโบสถ์มีพระ
ยืนรออะไร
ใหญ่เชิญไปไหว้ขอพรได้นะคะ
ฮะ
อย่าลืมปิดแมสด้วยนะคะ
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปไหว้พระกันนะคะ ทุกคนในวัดเนี้ยจะร่มรื่นมากเลยค่ะ ต้นไผ่แบบสวยมากเลยค่ะ เนี่ยด้านในก็จะร่มรื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะคะ ทุกคน ไปทำ เอาปกาแฟ
เกี่ยวมันเนี่ย
เอา
สังฆทานได้นะสังฆทานได้ทุกอย่างเลยนะคะทานได้
ครับ
มาจากสังฆทานที่คุณคุณทำนี่แหละจ้ะ เลือกได้เลยนะลูก เอาไหม
ต้องใบมะกรูด เอาใส่ห้องน้ำ ใส่ถุงมันนะ เออ
เอาพวงหนึ่งนะ
เออใส่ห้องน้ำถุงนะ
ไม่ต้องใส่
อ๋อจะถือไปยังไงนะ
เอากลับบ้านได้นะเดี๋ยวใส่ถุงให้เอาไหม
สวยดีนะ
พอไหมพอไหม
พอค่ะ
ทานได้นะ
ค่ะ ค่ะเอามะกรูดอย่างเดียวก็พอ
ไม่เป็นไรเนี่ยอันนี้ก็ทำมาแล้วร้อนเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขนมก็ทานได้จ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาอันนี้กล่องหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ถ้าทานน้ำน้ำอยู่ในนั้นนะ
ใส่แล้ว สิ ใส่ ใส่เงินยัง
ลูกหนึ่ง สวยลูก นี่ สี่แบบ นี่ถ้าแนวตั้งกันเท่นะ แนวแนวเท่ นี่ต้องอยู่มุมนี้ เอ๊ะสวยนะ
นี่ค่ะ บรรยากาศข้างหลังนะคะ คนจะมาเยอะหน่อยวันนี้ หัวก็จะยุ่งหน่อย เราก็จะมานั่งกิน นั่งเล่น นั่งเล่น คนเยอะใส่แมส
บรรยากาศก็จะร่มรื่นมากนะคะทุกคน เขาจะมีแคร่ไม้ไผ่อะค่ะ วางไว้เป็นจุดๆเลยค่ะ แคร่ไม้ไผ่จะเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนไว้ให้คนที่มาวัดแล้วก็มาซื้อของไว้นั่งเล่นไว้นั่งกิน กินอาหารที่ซื้อมาสามารถมานั่งกินตรงนี้ได้ค่ะทุกคน
เอาอะไร
เลือก
เผือกมีแต่หัวใหญ่ไม่มีหัวเล็ก เอามัน
พริกสดบ้านจ้าตะกร้าสิบบาท
เอามันโลนึงค่ะ
เอาไหนคะ
เอาไหนอร่อย
นี่ยี่ห้านี่สามสิบนี่สามสิบนี่ยี่ห้ากองเดียว
เอาเอาเอาสามสิบ
เอาเอาเอาหัวแดง เอาหัวสีเนี้ยค่ะ
น้ำมันม่วง
มันม่วงค่ะ
นี่มันแครอท
ใช่ไหม
นี่แครอท
นี่มันแครอทนี่มันม่วง
อันนี้อร่อยเหรอ
พวกผลไม้พืชผักก็เป็นของชาวบ้านนะคะ เอาออกมาขายค่ะ เขาไม่เก็บค่าที่ด้วยนะคะ ตรงนี้ เขาให้ชาวบ้านนำ พืชผักผลไม้มาขายได้ค่ะทุกคน ชอบมาตลาดนี้มากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีเหมือน สินค้าของชาวบ้านนะคะ ไม่แพงด้วยค่ะ <laughs> แต่ค่าน้ำมันมาแพงหน่อย <laughs> ของที่มาซื้อนะไม่แพง แต่ค่าน้ำมัน ขับรถมานะแพงนิดนึง แต่ก็ชอบ ก็ ก็มาบ่อยค่ะ
เอามะเขือค่ะ มะเขือ
เอาแบบไหนคะนี่นี่มาดู
เอาอันเดียวค่ะ
ส่งมาโลละเจ็ดสิบบาท โลละเจ็ดสิบบาทจ้ะยังไม่รวมป้าย
ชอบบรรยากาศค่ะ ชอบมาเดินเล่นมานั่งมานั่งเล่น บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ต้นไม้จะเยอะมากเลย ชอบมาค่ะ ซื้อหมดทุกเจ้าแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มามาบ่อยก็เปลี่ยนเจ้าซื้ออยู่เรื่อยก็น่าจะเกือบหมดทุกเจ้าแล้วค่ะที่ซื้อ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปของช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหัวฟูด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพาไปไหน พาไปกิน